แซ่บค่ะ
เอาสอนมาเร็ว
น่าทานมากเลยค่ะสี อยากจะบอกว่ามันแซ่บค่ะ
พ่อนะบ่
มันจี๊ดจ๊าดแบบ
เออ
ความเปรี้ยวความเผ็ด
เออ
ความ มันมันลงตัว
โอ้โห
กระตุ้นสมองดิฉันตื่นตื่นมากก็ไป
แต่ให้การผสมเหล่าหมู
คือมันเป็นยังไงตัดคือ
เลือดสุดที่มันเล่นเป็นว่านั่งคนนอก
เข้ากันดีปานใด แปนแปน
แฟนเอิดเติดเลยพี่น้องว่ะเนี่ย
ฉันน่ะถามว่าของเธอมา
คนลาบคนลาบ พี่สิงห์นะฮะคนคนลาบ หมูป่ะ
แต่ให้หมูทำเลยค่ะ
ใช้หมูทำนะฮะ เสิร์ฟลูกก่อน
ไปไปไป
โอเคฮะ เราอยู่ร้านเดิมนะฮะคุณเจ้าชิมนะฮะ ช่อง ยูทูบ นะครับ อยู่กับเชฟน้อมนะครับมาพี่โจ๊กมาด้วยนะฮะวันนี้นะฮะโจ๊กสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่โจ๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเรามาโจ๊กรักไทยนะฮะ
โจ๊กรักไทย
นางก็ได้หลายคลิปแล้ววันนี้โจ๊กอ่ะ แกขยันนะฮะ นี่ ตำซั่วป่ะ หรือตำอะไรเนี่ยตำมั่วนะตำมั่ว
ตอนนี้หนู
คือใส่ทุกอย่างตำซั่ว
ตำมั่ว
ตำมั่วตำซั่ว นี่
ใส่ข้าวโพดไป
ข้าวโพดหวาน
อืม
ข้าวโพดหวาน นะคะลักษณะการฝานนะคะ เพื่อนน้อง
เอาอธิบายไปเจ้า
ยาวๆแผ่นยาวๆนะครับ
ก็จะเป็นข้าวโพด
เออ มันจะเป็น เบิ่งโคกด้วยพี่น้อง น่าใหญ่เนาะคุณโจกเนาะ
ถ้าเขาเห็นก็ต้องใส่
แค่ยังล่ะ
จะใส่ไข่เค็ม
อ๋อไข่เค็มไข่เค็มไข่เค็ม
ไข่เค็มไข่
โพดไข่เค็มนะฮะ โพดไข่เค็มปูม้าเนาะ นะฮะโพดไข่เค็มปูม้านะครับส้มตำนะฮะ เนี่ย โพดไข่เค็มปูม้ามีบ่ปูม้ามีเนาะ
ว่า
ผมที่สองนะคะท่านผู้ชมนี่คือไข่เค็มค่ะ ไข่เค็ม แกง น่าทานมากเลย นะคะ
แล้วไข่ทหารเรือนะคะไข่เค็ม
ไข่เค็มก็ต้องเป็นฟาร์มเป็ดที่เลี้ยงมาอย่างดีนะคะไข่ก็จะ
เอาเผ็ดบ่
เผ็ด
แดง
เห็นไหม
เผ็ดนะ
อันนี้เยี่ยม้าใช่ไหมคะใส่เยี่ยม้าด้วย
ใช่ค่ะ
โพดไข่เค็มเยี่ยวม้านะครับ อันนี้ว่าพีได้มังหันว่ามีปูม้าพี่น้อง
ไข่เยี่ยวม้า
นี่
มา
แม่โคลอยมาแล้ว
ทีมงานมาสมทบแล้วได้แม่คนหลอยมาแล้วพี่น้อง ทีมงานชุดเดิมแล้วฮะ
ก่อนค่ะก่อนนะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อืม
ซุป
นะฮะ
ยังลงมาเบิด
กระเทย ซุปกระเทยเท่านี่เนี่ย
บ้านไปมากระเทยบ่ ช่างไหนล่ะ
กระเทยเท่าเยอะมากเลยร้าน
ปาดคนลังเขาหลานยาวๆนะพี่น้อง นะฮะ
เออเออเออ
โคตรไข่เค็มม้าเบิ่งเลยคนเต็มร้านนะ
ค่ะ อันนี้ผู้ใด ลูกสาวไง
สาวใหญ
เออ่ขนาดตาไข่ด้วยสูงกว่าแม่อันนี้ร้อยสี่สิบสี่เขาใหญ่คืออะไร
วัยรุ่นก็มากินนะพี่น้อง
ไปลูกไปไปเชิญนั่งพ่อสวัสดีคุณแม่
พ่อใหญ่กับมาพี่น้อง
ลูกแม่มาเบิ่งใจได้เนี่ย ไปค่ะพี่มอสครับเชิญเชิญมาเจ๊กเชิญค่ะ
คนเขาร้านแล้วเต็มเลยพี่น้องร้านเลย เมื่อลูกค้าในร้านนะพี่น้อง เต็มเลยนะพี่น้อง
ตำเขาจะไม่มี แตงไทย นะคะมันมันให้ความมันเนาะ
โอ้ยบรรยายเนาะ สุดยอดเลยนะฮะ
นะคะนี่ก็เยี่ยมเยี่ยมมานะคะ
เยี่ยมมาโคตรโคตรเอ้ยอัน
เยี่ยมมาสองสองฟองนะครับ
สองฟอง
เออแต่เราจะกินหลายเราก็เอาหลายแต่กินเยอะไม่ได้นะ
เป็นอย่างไม่ได้แสบบ่
แต่ มันจะไม่ถูกของกิน
เออเออ
ตำซั่วค่ะ ซั่วซั่วแต่
เก็บคลิปละสองร้อยอยู่
มาแล้วฟังแล้วไปใช่ก็ได้
ครกนะคะท่านผู้ชมมันครก
ใส่
แล้วก็จะทำก้อยนะฮะ
ครกใหญ่มากค่ะใส่พริกลงไปแล้วนะคะ
ก้อยและส้มตำ
พริกกะเหรี่ยงของเรานะคะ มันนี้น้องมอสขึ้นอารัก
อันนี้หนึ่งรถอีแต๊กนะ
อันนี้ใส่ผงนัวใช่ไหมคะผงนัว ใส่ผงนัวนะคะอาวุธลับก็คือสากนะคะก็เอาสากลงไป เม็ดเริ่มแตกแล้วค่ะ โดนสับโดนขยี้โดนทับลงไป นะคะ
ให้กินน้ำตาโคก
กระเทียมพริกนะคะละเอียดด้วยกันเลยค่ะว่าโดนกระแทกลงไปค่ะตามแตกปั้ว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 เลยนะคะ หอมกลิ่นกระเทียมนะคะท่านผู้ชม กลิ่นกระเทียมเริ่มเข้ากันแล้วนะคะชูรสนะคะเคล็ดลับของนางนะคะต้องใส่ผงชูรสก่อนนะคะให้มันเข้ากับเข้าเนื้อระหว่างพริกนะคะ
มานำส่งนี่สบายนะพี่น้องมากับพี่โจกหลักไทยเด้อ
พริกเอ่ยกระเทียมเอ่ย
พี่จะไปเข้าตาว่าหันกระเด็นขึ้นมาทางกันแล้ว
ค่ะเรากันอธิบายไป มันเรียนเสตาได้ไหม
อันนี้เป็นสมุนไพรนะคะท่านผู้ชมกระเทียมช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลของเรา
อืม เบอร์
แล้วก็ป้องกันโรคมะเร็งด้วยนะคะท่านผู้ชมอ่าต่อไปก็คือมะกอกบ้านเรานะคะ
มากอกปลามากอกปลา
มะกอกป่ามันมีความเปรี้ยวความฝาดเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ
อืม
เป็นสมุนไพรอีกวะ
เพราะว่าความเปรี้ยวแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะเปรี้ยวมะนาวก็อีกอย่างหนึ่ง เปรี้ยวมะขามก็จะออกหวานหวานเปรี้ยวๆเป็นธรรมชาตินะคะ นะคะนี่คือเป็นการผสมผสานแต่มะนาวความเปรี้ยวหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็จะมีมะกอกป่าด้วยมะกอกป่าได้กินตามฤดูกาลฤดูเนี้ยนะคะเป็นช่วงที่มะกอกป่าออกลูกออกผลนะคะต่อไปก็คือมะเขือเทศ
ปีละครั้งเนาะ
อ่าปีละครั้งแต่มะเขือเทศช่วงนี้หายากค่อนข้างแพงนะคะท่านผู้ชมหน้าฝน นะคะ
โลละร้อยเลย
เกษตรกรเนี่ยค่อนข้างที่จะปลูกยากได้ผลผลิตออกมาน้อยค่อนข้างทีนี้ราคาก็เลยค่อนข้างสูงนะคะท่านผู้ชมมะเขือเทศ
โอ้ยเงินแสน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวกลับไปเบิ่งก่อยได้ป่ะเนี่ยเราก็สิก่อยก่อย
ค่ะอยากลองทานมะเขือเทศทุกวันเนี่ย
วัวนี่เป็นวัวจากไหนกันจะมาด้วยมัน
อันนี้อันนี้อันนี้นางเอกนะคะนางเอกนะคะ
พอดี อันนี้น้ำน้ำนัวนะคะน้ำนัวก็คือน้ำปลาร้าบ้านเรา
ปรุงสุกต้มสุกเรียบร้อยนะคะ
อ่าต้มสุกนะคะไม่มีพยาธิค่ะ
เออ
นะคะ เอ่อเป็นปลาหมักนะคะหมักระหว่างเกลือหมักเป็นปีเลยนะคะท่านผู้ชม
อืม
แล้วก็จะใส่เอ่อ
ค่ะ
เนื้อกลิ่นหอมมากเลยค่ะ โอ้ยหอมมากเตะจมูกค่ะกลิ่นมันเตะจมูกน้ำลายแตกก็คือมะละกอที่เราสับนะคะ เคล็ดลับเคล็ดลับอ่าเพื่อนสาวเขาก็จะไม่ห่วงความรู้นะคะเคล็ดลับของนางนางจะแช่เย็นนะคะสบายเลยนะคะ
อืม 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 ครับผมช่วงนี้สบายนะฮะ แกก็อธิบายไปเรื่อยนะฮะ
อ่าดูการตำนะคะช่วงที่มีวัตถุดิบเยอะๆนางจะ
คอยยั่วคอยยั่วมันวะ
นางจะยั่วนะคะ
นัวนัวนัว
เออยั่ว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 
นางจะยั่วก็คือซอยถี่ๆค่ะ มันจะไม่กระแทกเด็กดังลงไปเหมือนช่วงแรกๆนะคะ นะคะ
ไปเอาอาวุธมาจิ้มค่ะ
อ่าภาษาอีสานเขาเรียกว่ายั่วยั่วยั่ว
เอามาซิมมาซิมเจ้าหวานเนี่ยมาซิม
จิ้มมาจิ้มมาจิ้มอันนี้จะไม่หวานมากนะคะ
เป็นตาแซ่บแท้
เอาสอนมากเลย
น่าทานมากเลยค่ะสีสัน
ให้พี่โจ๊กชิม
มั่วแบบไม่รู้เรื่องค่ะแต่ว่าเวลาทานแล้วอร่อยนะไหน
ให้พี่โจ๊กชิมนะฮะ ถ้าชิมครับพี่โจ๊ก
ไหนคะรสชาติเป็นยังไงคะนะคะ
จวดจาดฟาดบึ้มไหม
นี่นะคะท่านผู้ชมดูสิ
อืม
อยากจะบอกเลยว่ามันมันแซ่บค่ะ
พ่อนะแบบ
มันจี๊ดจ๊าดแบบมีความเปรี้ยวความเผ็ด
เออ เออ
ความ มันมันลงตัวละค่ะแบบ
โอ้ ย
กระตุ้นสมองดิฉันตื่นตื่นมากอกเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ
อ่า
เลิศมากเลิศมากเลิศจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ท่านมาปรุงเพิ่มเด้อท่านเอาให้เด้อทำนั่นเด้อ
นะคะร้านนี้อยู่หน้า โรงพยาบาลยุพราชกุฉินารายณ์อยู่บัวขาวนะคะ
ครับ
อ่าท่านไหนที่แวะเวียนผ่านมาหิวข้าวก็แวะได้นะคะร้านคุณน้อมค่ะหน้า
อืมแมนแมนแมนครัวไทยเฮาครับครัวไทยเฮา
โรงพยาบาล กุฉินารายณ์นะคะสมเด็จพระยุพราชนะคะชื่อครัวอะไรนะคุณคุณคุณน้ำเต้า
ครัวไทยเฮาฮะ
เออบอกหมอมีว่าเพจไป
ครัวไทยเฮาค่ะท่านผู้ชม นะคะ
อ๋อไข่เค็มก็จะวางไว้ต่างหากนะฮะ
น่าทานค่ะ เออน่าสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม
เออ
น่าสวยมากน่าสวยมาก
ใครอะไรสวยนะอ๋อหน้าสวยหน้าคนต่ำไหม
แม่แม่ค้าก็สวย
ว่าอายุมันออกมามุมเนี่ย
แม่ส้มตำก็สวยสวย
ตาม
<laughs> กลัวอะไรมันจะมามุงนี่มันวะ
และอร่อยด้วยนะ
เออ
สวยและอร่อยด้วยค่ะท่านผู้ชม
ได้อันนี้ต้องถามถามว่าแสบ
เราเรามากินนะคะแต่พอมันรสจี๊ดจ๊าดนะคะเมื่อได้ผสมกับไข่เค็มมันจะลงตัวมันจะนัวมันจะมันนะคะท่านผู้ชม มันนะคะมีหลากรสชาติตำมั่วไม่อยากจะเชื่อว่ามันมั่วมั่วแต่มันอร่อยนะคะ
อ๋อ
ฉันประทับใจจริง
<laughs> โอ้เราบ่ขี้ขานเว้าเนาะพี่น้อง <laughs>
ไปค่ะ
แม่ค้าของเราแสนสวยนะคะ
เอาปกกระปกกระปก
เอาคุณ
ฝากนะคะท่านผู้ชมนะคะฝากนะค
เอาเด็กเสิร์ฟดูเด็กเสิร์ฟด้วยค่ะ
อ
ะอย่าลืมมาแวะครัวไทยเฮา
ืมจวดจัดฟาดบึ้มครับพี่น้อง ฟาด
อัน
นะได้พี่น้องครับกินส้มตำครับก็ได้ก็แชร์กดติดตามครับตามซิมเซนจุ่มนะฮะ จดจัดฟาดบึ้มมาพี่น้อง นี่ อ่าครับ
จ่าย โอ๊ย
นะฮะ
พอดีเขาจะไม่แจกอาวุธเขาจะให้รอถ่ายรูป
อืม
นอนอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้กับนอน
อืม
นอนคือ
อืม มาเดี๋ยวพี่น้องกินข้าวไปเนี่ย เว้ยเบิดเลย เดี๋ยวจะเลียด
เลิศมาก
เปล่า เอากะคิดว่าเขาจะมาแล้วครับหนึ่งเขาเฮ็ดน้ำกินสู้กันกิน
ไปเจอลูกก่อน
ไปไปไปลูกไป
ย่านลูกก็หิวพี่น้อง เอาน้องมอสย่านลูกหิว ผู้หญิงก็ยังกิน <laughs> ผู้ชายกินก่อน
มันทั่วนี่ดีนะ ทั่วลงทั่วลง
ทั่วลงทั่วลงทั่วเกาหลีทั่วญี่ปุ่น อ่าได้แล้วข้าวผัด
ทำคุณทำคุณคือ นะ ถ้าจะเอาเข้า
หาพี่โจ๊ก
มาลูกไหม เปลือกตะโกนนะเปลือกอย่างวะ
อ๋อเผ็ดพี่น้อง
มันบอกอยู่เอามาต้มกิน คึกกันวัน เพราะสูตรกระชายดำดอกคึก กระชายดำผสมเหล่าโอ้ย
น่าจะหีบลงมาหน่อย
ก็คือมันเป็นยังไงล่ะตอนคือ
ฮะ เลือดมันสูบฉีดมันเล่นไปทั่วร่างคนเนาะ ใจกับคุณบ้าง เออ
ต้องหาหมองลงมันบ่
มันต้องหาหมองลง
ถ่ายคลิปไว้อยู่เด้อ
ฉันฉันกินไป
เอาว่ามาว่ามาลุงสุรินทร์นะ
โอ้สู
มันคือจังใดมันมีจังใดเอามาเบิ่งกันนะเม็ดแบบ
อยู่จักว่าสุ
มันคือจัง
ใด อืม
อย่างบอกว่าถือ
นักตอน ว่าตอนที่กินนี่ก็ต้องมีผู้ชายอยู่น้ำก่อนจะกินหรือว่ากินเป็นเวลากิน
กินน้ำมู
<laughs>
ก็อยาก
คือกินน้ำมู
โอ้ยสนายเนาะ
แล้วมาเป๊กมันเป็น กระชายดำผสมเหล่ากินแล้วมันจิ
โอ้อยากคือเพิ่นพี่น้อง
แล่นไปทั่วร่างเลยไหน ห้อน
มันก็จะขึ้นตอนนั้นเลย
บูบาบูบาเออ เหมือนกับเราแต่ขาดไม่ได้เลยนะ
ขาดยังบ่กระซ้ายบ่
ผู้ชายหรือกะชาย โอ้กะชาย
กระทาชายไหมนั่น
เออ
กินแล้วมันเด บรรยายบทถือ
อืม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยเห็นบ่
บ่ฉันสงสัยคือว่าตอนที่กินน่ะมันต้องมี
เหมือนกับ
ทอดมันปลากายแม่นบ่หนู
หมู
หมูบ่
แต่ให้หมูทำเลยค่ะ
ใช้หมูทำนะฮะ ทอดมันเนี่ย
ทอดมันหมู
อ๋อ ยุ้ยไก่ก่อนพี่น้องมันห่อน ให้คุณน้อมยุ้ยไก่ล่ะ ครัวไทยเฮานะฮะหน้าโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชบัวขาวนะฮะ กำลังทอดมันนะครับ อันนี้เป็นหมูบ่ เดี๋ยวนะเพื่อน สวยงามมากเลยสีสันสดใสโอ้โห
เอาอยู่ว่ายังเอาอยู่ว่ากันหน้าหมูกรอบนะ อ๋อยังไงอยู่ละ
หอนพี่น้อง ตอนนั้น
ใส่เลือดเยอะๆนะคะ
อืม มันห่อนพี่น้องบ่เข้าไปไกลหรอก เอาเห็นแต่มือเชฟนี่แหละ คะน้า หมูกรอบ
ว่าเขากินกับเจ้าอิ่มแล้ว ฝ่าเว้ยมันหิวเข่าวกัน ว่ามันมาใจเย็นๆนี่มากันหนึ่งเข่าวเตรียมหาแนวกิน นี่จะมาแบบปุ่น
อืม
ก็กัน
คนลาบคนลาบ นะ พี่สิงห์นะฮะคนคนลาบ
คนคนคนละ
เพิ่มเลือด เพิ่มสีสันเข้าไปนะพี่น้อง
เออบ้านที่นั่งก่อนเข้าหาคนมาเลี้ยงกินคนเลย
เออ เพื่อนเรียนสุกบ่
คั่วก้อยคั่ว
โอ้ก้อยคั่วนะฮะเนี่ยนะฮะ ก้อยแล้วก็ไปคั่วนะฮะ ขมขมอำลำอำลำ นะฮะ ต้มก็มีเมนูต้มก็มีบ่
ครับ แต่ยังไม่สุก
อ๋อต้มมันเปื่อยนะฮะ
ครับ
เป็นเขมรเป็นด้วยไปตรงลาวนะ
แล้วก็ไปครัวเนาะ
กดดันลูกหรือเปล่า ลูกซึมเศร้าอ่ะ
เออลูก
<laughs> ว่าไปเจ้าก็ได้
อาบน้ำฉัน
อืม
ตามมันตะบกขาว
อาบน้ำบ่ล่ะนะมาเนี่ย
จกกันเด้อสูกินข้าวกันจกกัน
เราจะดุลูกนะ
อืม
เราจะดุอย่าดุอย่าว่า
ไม่ให้ดูไม่ให้ว่า
ตั้ง
แปนแปน
แฟนเอิดเติดเลยพี่น้องว่าเนี่ยบื้อ
ฉันน่ะถามว่าบอกเธอมาโอ้มันนอแกงมาใหม่ไม่กินน้ำแหนจังสี่นะฉันกินบ่ได้มาสิบปีแล้วกับเขาแบบ
อืม อืม บอกเบื่อเขาเนาะเห็นทุกมือเนาะ อืม
แกงมันตามมาพุง เดี๋ยวเด้อ
ฮ้อน
เขากันดีปานใด
ขยำเลย
อืออาอืออา แซ่บอีกแล้ว ลูกเบาดีดีเนาะ
เขาใส่กุ้งเลยเนาะอันหนึ่งเนาะ
เต้าหู้ทอดกุ้งทอดแต่แต่ห้าสิใส่หยังก็ได้
กุ้งแห้งเนาะ เออ
เดี๋ยวเฮ็ดบ่เนี่ย
อ๋อถ่ายคลิปเราก็มาหาลูกชายครับพี่น้องครับ
ลูกซ้ายสั่น
อ่า
จะสั่งลูก
ลูกซ้ายสั่นผู้เดียวได้นี่
จ้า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  อะไรก็แชร์กดติดตามครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมมาพี่จบกันนะฮะ
ลูกซ้ายแม่ได้นี่
โอ้
อ๋อเริ่มมากแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ้ อืม
จริงๆแล้ว